อันนี้คือต้น Curry Leaf ของ คนฟิลิปปินส์นะคะ แม่บ้านยังไม่เคยลอง ทำกับข้าวดูเลยว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าแม่บ้านเคยชิมใบสดๆแบบนี้ค่ะ เขาก็จะออกแบบเหมือนมะกอกอะค่ะ แล้วแม่บ้านมี เนื้อสับเอาไว้ข้างนอกอยู่นิดนึงแม่บ้านจะลองไปผัดใส่เนื้อสับดูว่า รสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ แม่บ้านจะเอายอดอ่อนไปละกันวันนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเห็นเขาขายตามตลาดเขาขายใบแก่นะคะ แม่บ้านว่าเขาน่าจะใช้ประมาณ เหมือน ใบมะกรูดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะบอกเลยกันว่ารสชาติเขาจะออกมายังไงนะคะ ไปค่ะ เราไปทำกันค่ะ วันนี้แม่บ้านมามุมกล้องแปลกๆนะคะ <laughs> ไม่ต้องดูความรกของข้างหลังนะคะ <laughs> นี่แม่บ้านจะลอง อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่แม่บ้านไม่เคยกินมาก่อนนะคะ แม่บ้านจะลองผัดเนื้อค่ะ เนื้อสับกับใบ Curry Leaf ที่แม่บ้านเก็บมาตอน กลางวันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ล้างเรียบร้อย แม่บ้านใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะอร่อยไหม ถ้าอร่อยจะได้เอามาทำบ่อยๆ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ บ้านๆมากเลยเอาลงมาเป็นเขียงเลยค่ะ ไปนะ แม่บ้านทำนิดเดียวค่ะวันนี้ทำอาหารจานเดียว ลูกชายไม่อยู่ค่ะ ไปกินข้าวเย็นโกโคส <laughs> ไม่ใช่ไปกินข้าวเย็นโกโคสหรอกค่ะ ก็ ไปกับเพื่อนค่ะ พอดีแม่เขาจะไปกิน ดินเนอร์เขาเลยไปด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวคืนนี้คงกลับมาค่ะ ไม่ห่วงค่ะ ถ้าไปกับพี่ลี เพราะว่าเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะ เราก็ช่วยแกเลี้ยงลูกแก แกก็ช่วยเราด้วย ไม่งั้นก็ไม่ไหวค่ะ รับส่ง ไม่ไหว เพราะว่าเราทำงานด้วยนะคะ ก็สลับกัน นี่ค่ะแม่บ้านจะใส่เนื้อบดลงไป ผัดให้เนื้อสุกเลย น้ำมันหมูใช่น้ำมันพืช เนื้อสุกแล้วนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว วันนี้กล้องไม่ได้เน้นอาหารนะคะ เน้นบรรยากาศ โชว์ครัวรกๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหนึ่งนะคะ เหมือนแม่บ้านทำเหมือนผัดกะเพราเลยค่ะ แต่ว่าจะใส่ เป็นใบ curry leaf แทนนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนจะใส่แม่บ้านจะลูบใส่ลงไปเลย เหมือนใบมะยมอะแต่กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นเป็นใบมะกอกใบ กลิ่นแปลกๆอ่ะ กลิ่นเหมือน ถ้าบ้านแม่บ้านอีสานนะเขาจะเรียกส้มมออะ ลูกสมออ่ะใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใส่แล้วก็ผัดไป เดี๋ยวเลิกดูหน้าแม่บ้านดีกว่าเนาะเซ็ง <laughs> มาดูอาหารดีกว่าค่ะ หน้าตาประมาณนี้ สุกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะ ปิดเตาเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะลองกินดูก่อนว่า รสชาติของใบเจ้าเนี่ย กินแล้วจะอร่อยไหม หรือว่าจะต้องเติมอะไรหรือเปล่า แต่ความรู้สึกแม่บ้านเหมือนเขาอยากจะเติมเปรี้ยวลงไปหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ แต่แม่บ้านลองใบสดเขาจะออกรสชาติมันๆค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนผัดกะเพราเลย เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเสร็จเรียบร้อย ผัดเนื้อสับแม่บ้านใส่ใบ curry leaf นะคะ ใส่ใบคารีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ วันนี้แม่บ้านมีขนมจีนก็เลยใส่กับขนมจีนค่ะ อร่อยดีค่ะ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาออก ฉุนๆเหมือนลูกส้มมอทางภาคอีสานนะคะ แต่ไม่ฝาดนะคะ แต่ว่าอาหารที่จะใส่จะต้องมีรสชาติออกเผ็ดนิดนึงนะคะ เข้ากันดีค่ะกับรสชาติเผ็ดๆนะคะ ก็โอเคค่ะ แม่บ้านคงจะมาทำกับข้าวอีกค่ะ เพราะว่าก็อร่อยใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปคงต้องลองเอามาทำเมนูอื่นดูบ้างค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยลองทำกับข้าวกับใบ Curry Leaf นะคะ ก็แนะนำแม่บ้านมาด้วยนะคะ ว่าเอามาทำอะไรกินถึงจะอร่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ